สวัสดีครับ รีวิวชุดนอนนาประกอบเอง ของพี่เขาครับ พี่เขาทำเอง มันไม่ใช่นอนนาธรรมดาครับอันนี้พี่เขามีระบบป้องกันความปลอดภัย ตัวนี้ครับ ตัวนี้ป้องกันความร้อนจะตัดเมื่ออุณหภูมิสูง พัดลมจะทำงานก่อนเวลาเมื่อความร้อนขึ้นที่เกณฑ์ที่ตั้งไว้ครับ เป็นชุดนอนนา 4,000 วัตต์ครับผม มีระบบป้องกันไฟกระโชกข้างในโดยใช้ capacitor ขนาดใหญ่ แต่ไม่ได้เปิดตู้นะครับ ตอนนี้ใช้งานอยู่ ตอนนี้ใช้งานกับเครื่องซักผ้า ทดลองใช้งานกับเครื่องซักผ้าอยู่ครับ มี solar charger 2ตัว ยังไม่เสร็จเรียบร้อยครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ต่อใช้งาน solar charger นี่จะใช้กับโซลาร์เซลล์1ชุด แล้วพี่เขาจะทำพลังลมอีก1ชุดครับ ไปติดบนดาดฟ้า เนี่ยครับ สุดยอดมากเลย ไม่ใช่นอนนาปกติครับผม ตอนนี้ใช้แบตเพียวๆอยู่ครับ แบตอยู่ด้านหลังนี่ แบตก็เป็นแบตจะเสื่อมครับ ลองชาร์จใช้งานดู โอเคครับผม เดี๋ยวไว้เสร็จเรียบร้อยจบรายละเอียดแล้วถ่ายให้ดูอีกรอบครับ สวัสดีครับ